สวัสดีครับผมเต้เต้ร็อกยูนะฮะเดี๋ยวคลิปวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำท่อนขึ้นกีตาร์นะครับเป็นเพลงการ์ตูนอนิเมะจากเรื่องนารูโตะนะครับประกอบ Opening สิบหก นะครับผมเพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ของ D major นะครับ สำหรับท่อนขึ้นนะครับมันจะมีการเล่นโน้ต sequence แบบวนๆนะครับวนๆโน้ตเป็นอย่างนี้ ให้เรายึดตรงนี้ไว้ครับสายสี่กับสายสามนะครับช่องตำแหน่งก็คือเจ็ดกับเก้านะครับแล้วก็มีการเล่นสายเปิด ถ้าเราเล่นช้าๆเนี่ย ตัวโน้ตจะเรียงแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นเร็วๆตาม beat เพลงอ่ะมันจะเป็น riff กีตาร์ที่แบบโหเท่มากนะตรงนี้นะ เห็นไหมพอเราเล่นเร็วๆปุ๊บเฮ้ยความเป็นนารูโตะมันออกมาเลยอ่ะ เสร็จปุ๊บนะครับเราจะมาลงที่ อันนี้คือวรรคแรกนะครับถ้าเราเล่นต่อกัน อ่าส่วนวรรคที่สองนะครับ วรรคที่สองจะมาเล่นฟอร์ม เหมือนเป็นฟอร์ม Arpeggio ของ G major อ่าตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นสองวรรคนี้ต่อกันนะ อ่าต่อมานะครับแล้วก็มาซ้ำ ทีนี้เราจะมาหยุดที่สายสี่ช่องที่เก้านะครับโน้ตตัว B นะครับเพื่อที่จะมาเล่นเมโลดี้เป็น single note อ่ะทีนี้พอเราเล่นสองวรรคแรกเสร็จแล้วนะฮะวรรคที่สามเนี่ยมันจะเล่นเหมือนกับวรรคแรกก็คือ อ่านี่คือวรรคที่สามพอวรรคที่สี่นะครับสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นอ่าท่อนส่งเข้าเมโลดี้ที่เป็น single note วรรคที่สี่จะเป็น หยุดแค่นี้ครับผมแล้วก็เข้าเป็นโซโล่ อ่าเข้าตรงนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมทวนตอนแรกก่อนซึ่งมันจะเล่นสามวรรคแล้วก็วรรคสุดท้ายจะเป็นรอบส่ง อ่านะครับแล้วก็ท่อนส่งเมโลดี้ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรแต่ว่ามันเพราะมากๆ อ่าถึงตรงนี้นะครับช้าๆอีกทีนะ อ่าทีนี้เรามาลงที่ G สูงเลย อ่าต่อมา อ่าเดี๋ยวผมจะทวนวรรคที่เล่นเป็นโซโล่ใหม่นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะทวนวรรคที่เล่นเป็นโซโล่ใหม่นะครับ พอเราลงโน้ต D สุดท้ายตรงนี้ ก็คือเข้าท่อน verse ร้องแล้วนะครับประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือเพลง Opening จากการ์ตูนเรื่องนารูโตะนะครับทุกคนลองฝึกซ้อมดูครับบ๊ายบายครับ